ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกานะครับผมก็มีชาวบ้านนะครับผมเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> มากันเรื่อยๆแล้วก็มาถ่ายมาไหว้นะครับผมสักแป๊บหนึ่งก็เดินทางออกไปแล้วก็จะมีชุดใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมตลอดทั้งวัน นะครับ แล้วก็มีชาวที่แบบเป็นชาวครีเอเตอร์เนาะที่แบบมีช่องอะไรเงี้ยก็เดินทางมากันเยอะ นะครับ แต่ว่าช่องดังๆนี่ผมยังไม่เห็นนะแบบว่าดังๆช่องดังๆมายังไม่เห็น นะครับ ช่องที่แบบเราเคยเห็นนะ ประมาณนี้ นี่ครับ คือวันนี้ชัดมากนะถ้าใครมาคือแบบบอกเลยว่าจะประทับใจมาก แล้วใครที่แบบมีความเชื่อมากๆนะครับผมศรัทธาสุดๆอะ ถ้ามาวันนี้ผมบอกเลย นี่ แล้วเป็นวันนี้น้ำลดลงเยอะ ก็จะเห็นแบบว่า นี่อย่างเห็นอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่เห็นแบบนี้เลย นี่ครับลำตัวมา ยาวมา ยาวไป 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 ยาวไปยาวไปโน่นนะครับ ประมาณ 20-30 เมตรได้เลยแหละ ถ้าเดินไป ในคลิปก่อนผมก็เดินไปแล้วนะครับผม เดินไปแล้ว นะครับ คือต้องบอกว่า ยืนดูตลอดทั้งวันไม่เบื่อครับ จริงๆนะ ยืนดูตลอดทั้งวันถ่ายทั้งวันยังไม่เบื่อเลย คือสวยมาก ครับ อยากให้ถึงหน้าแล้งเร็วๆแล้วน้ำลดลงกว่านี้แล้วเราอยากจะไปเห็นส่วนด้านใต้ ถ้าน้ำลดคือแบบมันสามารถเดินลงไปได้เลยนะครับ นี่ <coughs> แล้วพี่คนที่เดินสวนมาที่เขาเป็นคนในพื้นที่เขาบอกว่าเขาแบบมาล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยประจำมาตกปลาอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ยังไม่เห็นเขาว่าอย่างเงี้ยนะ เขาก็มาตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะเขาบอกว่า30 ปีได้อ่ะเส้นนี้เขาเดิน ล่องเรือผ่านเขาบอกว่าเขาไม่เห็นเลย จู่ๆวันนี้มาโผล่ว่าอย่างนั้น นะครับ
หนูก็ยังงงๆเลยวันนี้ทำไมพาหนูเข้าป่า
นี่
ทุกวันพาหนูไป ในห้าง วันนี้ทำไมพาหนูเข้าป่าหนูก็ยังงงๆเลย
ทุกวันต้องไปอยู่
ไม่ร้องเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยร้อง
ไม่ร้องเลย
ไปทุกที่ไม่เคยร้อง
เด็กคนนี้ไม่เคยร้อง
นี่
เขาพาเข้าป่าวันนี้เขาพาเข้าป่า
นี่นะครับ ไม่กลัวงูเลย
วันนี้เข้าป่า
<laughs>
นอนขนาดเด็กทั่วไปนี่นอนตื่นขึ้นนี่จะร้องโวยวายนะอันนี้
อะไรนี่น้ำ
เออ
ไม่มี
โอ
ตื่นนี่
้
อ๋อ
นั่งยิ้มอย่างเดียว
เก่งจังเลย
โอ้นั่งยิ้มอย่างเดียว
ทำไมเก่งอย่างนี้
อารมณ์ดีเลย
ทำไมจะได้แบบนี้เนี่ย
นั่งยิ้มอย่างเดียว
นี่น้ำ
นะน้ำดูน้ำดูน้ำ
ลองถามน้องหน่อยครับว่าอันนั้นคืออะไร
เนาะเนาะเนาะ
อันนั้นเลยอะไร
ไหน
<laughs>
เห็นไหม
เห็นไหม
คืออะไรคะ
เห็นไหมคืออะไร
นู่น
ไม่มอง
ตาไม่เห็นไม่มอง
ตาไม่เห็น
ตายังไม่เห็น
ยังไม่ชัดตาจะยังไม่ชัด อยู่ไกล
ง่วง
ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว
เฮ้ยยิ้มอีกแล้ว
ยิ้มเอายิ้มหน่อย
ดีเลยไม่งอแงยิ้มดีมากเล้ย
ยิ ม
หน้าตาเหมือนเนียนน้อยอ่ะ
อีคิวจัง
เนียนน้อยเจ้าปัญญา
<laughs> ต้องเอาไปบวชแล้วนะเนี่ย
นอนเขาเพิ่งตื่นเมื่อกี้ตาอุ้มมา
ปกติเพิ่งตื่นนี่จะร้องไห้งอแงอันนี้ตื่นนี่ยิ้ม
น้องเห็นไหม
<laughs> อารมณ์ดี
น้องอารมณ์ดี
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นะครับ เอา
เห็นไหม ตัวเห็นบ่
โอ้โห เงาวับเลย
เห็นไหม
นี่ให้ดูแบบพร้อมๆกันนะครับผมนี่
แม่ไปกินรูปลอยคนน้องคนนี้ ไอ้อย่างคะ
สดๆนะครับเนี่ยกล้องผมคือสดสุดๆเลย นะครับแบบธรรมชาติอ่ะ ตอนนี้คนก็มาไหว้กัน นะครับนี่กำลังอธิษฐานอยู่เลยนี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง
โทรศัพท์มันสิ ไม่มีเน็ต ไม่มีเน็ตเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เก็บขยะนะครับผมทีนี้เพราะว่าเราก็เตรียมถุงดำมาแล้วนะครับแล้วก็จะทิ้งถุงดำไว้ที่นี่ถุงหนึ่งนะฮะให้คนได้ใส่ขยะเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไว้ว่ากรมป่าไม้เข้ามาเนี่ยเขาแค่ไม่สบายใจเรื่องเดียวคือเรื่องความสะอาดนะครับผม วันนี้กรมป่าไม้เข้าประชุมกันนะไม่รู้ว่าข้อตกลงหรือว่าอะไรเนี่ย จะออกมายังไงก็ต้องรอฟังดูนะครับเดี๋ยวเขาจะมาแจ้งที่นี่แหละ โอเคครับผมก็พอดีมี FC ผมที่ดูในช่องนะฮะปรากฏว่าดูแล้วเห็นเลขนะครับผมแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่เขาก็เลย ฝากมาทำบุญ นะครับผมที่จริงผมขอค่าข้าวแก <laughs> ตอนที่ไลฟ์สดอยู่ใต้สะพาน นะฮะแกก็เลย โอนมา200นะครับผม ก็จริงๆก็อยากให้ไหว้เป็น น้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าคือที่นี่ไม่สะดวกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการแบบว่า สกปรกไม่สะอาดเลยอย่างเงี้ยกรมป่าไม้เขาก็มาตรวจแล้วเมื่อวานอย่างที่ผมพูดไปเนาะ ทีนี้ผมก็เลยเป็นไหว้เป็นดอกไม้ให้พี่เขาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ขอให้พี่เขา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆงวดหน้าขอให้ได้ อีกนะครับผมนะครับ10 เท่าเลย นะครับสาธุขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ปกปักรักษาที่นี่นะครับแล้วก็ หินเรียกว่าเป็นหินงูยักษ์แล้วกันนะท่านก็คงมีบารมีนะครับจึงมาให้คนได้มากราบมาไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่คือดลบันดาลนะนึกออกไหมครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผม นะครับส่วนผมนี่คือเชื่อสนิทใจแล้วตอนนี้ คือมาแบบเห็นแล้วแบบสวยมากขนลุกมากเลยเนี่ยเงางามวับเลย นะครับโอเคครับผมสาธุเดี๋ยวจะเก็บขยะนะครับผมทีนี้นะ
ไม่ถึงเลยเด้อ เป็นพญานาคเลย
โอเค อ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาต เก็บขยะอ้าวลืมดอกไม้ โอเคครับผม สาธุนะครับผม จะได้อยู่สูงๆ นะครับนี่ถุงขยะผมเตรียมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายเป็นยาวๆให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอีกถุงหนึ่งไว้ที่นี่นะครับหลังจากที่เก็บขยะเสร็จแล้ว เดี๋ยว เอาอีกถุงทีนี้ผมก็จะขออนุญาตนะครับผมว่า ขวดน้ำทุกขวดนะครับผมที่น่าจะว่ายไปนานแล้วผมก็จะขออนุญาต ลานะครับผมเสสังมังคราจามิไปเลย นะครับ แล้วขันบักเบงนี่ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันให้มันเหี่ยวให้มันเฉาก่อนนะก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังผมมาเก็บเพราะตอนนี้ผมอยู่นี่เช่ารายเดือนไปแล้ว ยาวๆไปเลยไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนแต่อยู่ไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็จะมาถ่ายทุกวันให้ทุกคนได้เห็น นะครับเผื่อว่าคนที่แบบมีจิตศรัทธาเขาเห็นคลิปเราเขาเดินทางมาเหมือนกับพระสงฆ์ นะครับผมที่เห็นจากคลิปผมเนี่ยชาวบ้านหลายคนก็เห็นจากคลิปผมทั้งใน YouTube Facebook TikTok อะไรเงี้ยก็เดินทางมานะครับโอเคครับผม ขออนุญาตนะครับ ผมก็จะเทน้ำเลยนะ เทน้ำทิ้งเลยนะครับผม ยาวๆในส่วนของอันนี้ผมก็จะเอากลับไปด้วย ถุงนี้นะผมจะเอาถือไปด้วยแต่ว่า ถุงที่จะเอาไว้นี่ก็เอาไว้นี่ถุงหนึ่งต่างหาก
ในไลฟ์บอกว่าขอให้ถูกแต่ว่า
นะครับ
จะมาเมื่อวานผมไม่ได้มา
ใส่ถุงมือด้วยติดตัว
ถุงมือลืมใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือหน่อย ใส่ของเขาก่อนก็ได้อะ ตัว
ได้อยู่ได้อยู่
มันจะได้เปื้อนอันเดียวไง
ไม่เป็นไรหรอก
ตัวเลย ครั้งแรก ครั้งแรกแต่ไปที่ไหนไม่เคย
อืม
ไปที่ไหนไม่เคย
ใช่
อะไรที่เป็นอันนี้หนาว
ที่แรกหนูนึกว่าเห็นน้ำมันท่วมนะหนูนึกว่าสงสารน้ำจะท่วมไปหมดแล้ว
คือวันนี้ที่ใครมาเนี่ยคือโชคดีมากนะเพราะว่าน้ำลดลงเยอะ ครับวันนี้น้ำลดลงเยอะก็เลยเห็นชัดขึ้น เมื่อวานนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ ครับวันนี้คือชัดมาก
ดูดิ รู้จะเหมือนจริงๆเหมือนมาก
โอเค
เหมือนอะไรขนาดนี้
หลายคนบอกว่าเหมือนจนขนลุกใช่ไหมครับพี่
นี่
เออ
ขนลุกเลยไม่เคยไปไหนไม่เคยขนลุกเลย
เออใช่ไหมครับ
ใช่ไปทั่วสารทิศ
นี่ มองตรงนี้ว่าขนลุกแล้วมองไปตรงกลางนี่ตรงเนี้ย คือแบบ
โอเคโอเคโอเค
ชัดเลย
ไปที่ไหนไม่เคยขนลุกไปทั่วสารทิศ เหมือนในคลิปที่คนลงไปนะไม่ลึกหรอก
น้ำตรงนี้น่าจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ
แล้วเวลาแห้งแห้งไหมพี่หรือว่าก็มีน้ำอย่างนี้ตลอด
อีกหน่อยมันก็แห้งลงแห้งลงถ้าฝนไม่ตกก็แห้งลง
เห็น ชาวบ้านที่เขาอยู่ประจำที่นี่เนาะเขาก็บอกว่ามันก็แห้งลงไปเลย
ใช่
แต่เขา
ใช่ครับ
แห้ง
ไม่ได้สังเกต
มันคือตอนนั้นยัง
กิ่งนั้นออกได้
ไม่มี
อืม
ยังมีดินทับ
น่าจะมีดินทับไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเห็นแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้
ก็เลยคิดว่าเป็นแบบ
ใช่แล้วก็บอกว่าข้างล่างนี่ตรงข้างใต้ลงไปเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวงู แบบขดงออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เห็นเป็นบางส่วน
เนี่ยเหมือนตรงนี้เหมือนลำตัวเลยเห็นไหมตรงนี้
ใช่
อันนี้เขาถูกหอยเหรอ
ครับ
ถูกหอยเหรอ
หมายถึงว่าผมเหรอผมไม่ถูก <laughs> ผมมาถ่ายแล้วให้คนอื่นถูก
เออ
<laughs> ใช่คนดูจากช่องผมถูกเยอะมาก
ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันอยู่ช่องไหนแล้วเนี่ย
อาจจะไปตามช่องพี่เขาเลยดี
จอนนี่แฟมิลี่ครับ
น้ำเมื่อวานนี่เหรอ
จอนนี่แฟมิลี่
ผมมาได้3 วันแล้วครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปชายแดนแล้วก็มานี่
ใช่ครับ <laughs> ไปชายแดนแล้วมาที่ใช่ครับถูก
ชายแดนแล้วก็มานี่
หลายคนจำผมได้เห็นผมอยู่ชายแดน
เห็นตอนไหนวะเมื่อวานนี้เปิดโทรศัพท์เห็นเมื่อวาน
เออ
เอา
คนดังก็ถ่ายรูป
ไปชายแดนแล้วก็มานี่
ต้องหลายวันแล้ว
แล้วก็กลับไปชายแดนใหม่
ใช่ครับประมาณนั้น แต่ผมน่าจะอยู่นี่ยาวเพราะผมเช่ารายเดือนแล้ว
อ๋อ โอ้ยแถมบรรยากาศดี
นะคือมันยังไง
โต๊ะ โต๊ะถ่ายรูปร่วนเลยคุณดังเลย
เอาไหม
พอดีเมื่อวานกรมป่าไม้เข้ามา ครับผมเข้ามาเมื่อวานนี้นะ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปประชุมกัน แต่เขาก็กังวลแค่เรื่องเดียวว่าเรื่องความสะอาดนี่แหละ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนมาแล้วก็รักษาความสะอาดว่าอย่างนั้น
อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
เรื่องความสะอาด
แต่ไม่รู้ว่าจะได้บทสรุปยังไงนะแต่ผมบอกเขาว่า ขอแบบทำทางเดินให้แบบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเดี๋ยวประชุมกันก่อนเขาว่าอย่างนั้น ก็ยังไม่ได้รับปาก หรือไม่ใช่ว่าประชุมกันเสร็จแล้วปิดเส้นทางนี้ก็ไม่รู้
ไม่ให้เข้าแล้ว
<laughs> แต่ว่าคนขายของเขาก็ไม่ให้ขายแล้วนะกรมทางหลวงเขาก็มาแจ้งก็ไม่ให้ขายตรงบนสะพาน ทีนี้ชาวบ้านก็เลยมาขายข้างล่าง
ตรงสะพานนั้นอันตรายหน่อยเพราะรถมันวิ่งเร็ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าคนเคยทาง เคยวิ่งมาจากผมนะ ถ้าลงจากเทคมาผมเนี่ยซัด105เลยนะ เหยียบตกอย่างเดียวเลยนะ นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ ลูกแก้วมังกรมาผมลูกแก้วมังกรมา
อันไหนที่ไหว้นานแล้วผมก็จะ ลาให้นะครับผมเนาะ
ถ่ายรูปหน่อย
อะไรพี่
อ๋อถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปกับหลานชายหน่อยเนี่ย
<laughs> ถ่ายรูปหน่อย
โอเค
โปโปดูหน่อยโป
อาโปดูช่องไหนแล้วดูก็เออมองมองมองคน
โปดู
น่ารักมากเลยอยากได้ลูกแบบนี้ ยังไงยิ้มเลยนี่พอใจ
ยิ้ม
นี่พอใจ
ยิ้มยิ้มยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ไปไหมไปไหมไปอยู่ด้วยไหม
ไปอยู่ด้วยกัน
ไปอยู่ด้วยไหม ไปด้วยไหม ไปด้วยไหม มีแต่ยิ้มอย่างเดียว
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ยิ้มอย่างเดียวเลย
ยิ้มแข็งเลยนะ
ยิ้มอย่างเดียว
เก่งจังเลยมีเขินด้วยนะอีคิวจัง <laughs> เหมือนอีคิวจังจังเลย
เขินมีเขินด้วย เหมือนเนนน้อยเหมือนเนนน้อย
น่ารักจังเลย
เพราะว่าช่วงก่อนผมวิ่งกระหล่ำ ตรงจะเข้าบ้านใหม่ครับเจอเหมือนกัน เรื่องบอกโอ้ไปเกือบสิบคนนึงวัวมันนอนอยู่กลางถนนเลยนะเพราะว่าช่วงนี้
เก็บเลยนะถุง
ก็ผมก็จะเก็บเฉพาะอันที่แบบ ไหว้ไว้แบบข้ามวันแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อวานนะก็ดูว่ามันเก่าแล้วก็เก็บเลย นะครับ
หนูช่วยไหม
<laughs>
โอเคนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งไหว้ใหม่ๆส่วนอันนี้ไหว้ตั้งแต่วันแรก
อืม
แต่ว่าขันหมักเบงนี่ผมจะเอาไว้ให้อยู่นะให้มันเหี่ยวเช้าๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเก็บนะครับผม ค่อยเก็บทีเดียว อ่ะผมต้องใส่ถุงมือถุงละมันเปื้อน ขออนุญาต นี่ก็จะถ่ายยาวๆไปเลยนะครับผมให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศไป นะครับอันนี้คือไม่ได้สร้างภาพนะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เราก็แบบ อยาก ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรมป่าไม้เขามองว่า มันไม่รักษาความสะอาดมันสกปรก กลัวเขาจะไม่ให้เข้ามานะครับ เราก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาได้มาเห็น นะครับ นะอันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะอย่าไปดราม่านะครับโอ้ยสร้างภาพไม่ใช่นะครับ ไม่จำเป็นต้องสร้าง นะครับเพราะว่า2คลิปแรกที่ผมมาก็2 ล้านวิวครับ2 ล้านวิวเฉพาะ Facebook นะ2 ล้านวิวนะครับคลิปละล้านกว่าวิวอ่ะ มันมี1.5 ล้านกับล้านกว่านะครับ1.5 ล้านกับ1.2 ล้านมั้งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีจะลดขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้ก็ไหว้ตั้งแต่วันแรกๆนะครับผมนี่ ขออนุญาตนะครับผม เป็นดินทราย
ก้านธูปนี้อันนี้ได้ไหมอ่ะ ก้าน
การพูดไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เดี๋ยววันหลังก็แล้วกัน
วันหลังค่อยเก็บ
อันนี้เอาขวดน้ำก่อน
เพราะว่าก้านธูปก็ถือว่าเป็นเศษไม้
อืมมัน
ก็มันเป็นเศษไม้ไม่เป็นอะไร
กว่าจะย่อยสลายได้
มันย่อยสลายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเป็นวันหลังเนาะ
แต่เฉพาะขวดพลาสติก ขออนุญาตนะครับ ผลไม้ก็ขออนุญาตเปิดเลยนะครับผม จะเอาแต่พลาสติกทิ้งนะครับ แต่ว่าผลไม้ก็จะเอาไว้ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้ โอเค กางเกงเริ่มขี่แล้ว อันนี้น่าจะเพิ่งไหว้ รู้สึกว่าถุงนี้จะเต็มอยู่นะเนี่ย วันต่อๆไปผมก็ฝากทุกคนที่มานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งถุงขยะ แบบนี้ไว้นะครับผมทิ้งเฉพาะถุงไว้นะถ้ามันเต็มก็ ฝากคนที่ได้ดูคลิปนี้ <laughs> เอาไปทิ้งช่วยไปทิ้งนะครับผมนะ
คนที่มา
เผื่อว่าวันไหนผมไม่ได้เข้ามาแต่คิดว่าจะเข้ามาทุกวันนั่นแหละ
เรา
นะครับว่าจะเข้ามาทุกวัน
มองเห็นเรา
เอาใบนี้ไปแขวนไว้ก่อน
เดี๋ยวผมจะเอาใบนี้ไปแขวนไว้ก่อนนะครับ
ขึ้นบนใช่ไหม ขึ้นบนลงไป
แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้กลับนะเดี๋ยวตอนกลับผมจะเอาออกไปด้วยนะครับ
เห็นทูบไปนะ เห็นเลขทูบเขาไหม
ไปจุดทูปดิ
นั่นเลย ได้ไหม ผมจุดไหน นั่นเดี๋ยวเชื่อว่า
อืม
ที่เธอดูที่คนนั้นตรงนี้ เป็นกล้องนี่ เอาเลย
เอาไว้ถุงหนึ่ง เดี๋ยวเดินเก็บให้หมดก่อนนะครับ เอาเรื่อง นะครับ นี่เห็นไหม คือบางคนเข้ามาเขาเสยเขาก็จะยัดไว้อย่างนี้นะครับผม อันนี้คือไม่ได้ว่าไม่ได้ผมไม่ได้ว่านะแต่ว่าคือหลังจากนี้ไปคงจะ กรมป่าไม้น่าจะมาติดป้าย ผมคิดว่านะเขาน่าจะมาติดป้ายไว้นะครับ ให้ได้รู้ นะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยคนจะเยอะแล้วแบบขยะมันจะเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ยังแบบ พอได้อยู่ นะ โอเคอันนี้ก็น่าจะนานแล้วแหละ
ใช่แล้วแหละ เราทำความสะอาดมันก็จะดูสวยเรื่อยๆ
เดี๋ยวก็มีคนมาไหว้เรื่อยๆแล้วก็เก็บออกเรื่อยๆผมหนึ่งวันก็ค่อยเก็บออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเราอยู่นี่เราไม่ต้องรีบก็ได้
จะได้สะอาดตา ใช่ครับ
แต่ก็ระวังแต่ฝนอย่างเดียวแหละ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่เพราะว่าน้ำมันมาไกลถ้าฝนตกฝั่งห้วยน้ำขาวนู่น จากนี่ห่างจากนี่ไปก็หนักอยู่นะถ้าฝนตกอยู่ฝั่งนู้นน้ำจะมานี่หมดไงถ้าฝนไม่ตกฝั่งนี้เราจะไม่รู้
อ๋อ ครับ อ๋อ
ต้องระวังน้ำอย่างเดียวคือถ้าไม่มีคนแจ้งมาฝั่งนู้นเราจะไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เพราะว่าออกจากเขกน้อยไปห้วยน้ำขาวเนี่ยระยะทางประมาณ 15-16 กิโล
อ๋อแต่น้ำมันก็วิ่งเร็วเนาะเวลามันมา
ใช่
เออ
เกิดว่าเราอยู่เนี่ยมันแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ฝั่งนู้นฝนมันตกอย่างเงี้ย
เข้าใจ อืม
ถ้ามีคนคอยแจ้งเตือนเราจะปลอดภัย
อืม
เห็นไหมระดับน้ำมัน
ครับ แล้วก็คอยดูระดับน้ำแล้วมันขึ้นแบบถ้ามันขึ้นเร็วผิดสังเกตก็ต้องรีบออกไป
ถ้าไม่ออกไปเราขึ้นไปข้างบนก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
แล้วก็ถอยขยับขึ้นไปข้างบนได้
ครับ
แต่ไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้ขึ้นไปข้างบนก็ได้เพราะว่า
ครับ
มันเคยมีแบบ ที่น้ำมันท่วมหล่มสักกับปีนู้นที่แถวบ้านตัดกอหลุมเก่าที่ว่าคนมันตายเยอะนะ
อ่าครับ
เพราะว่าฝนมันตกอยู่บ้านปากแดงฝั่งด้านซ้ายภูเรือ
อ๋อ
ฝั่งด้านซ้ายนะ
ครับ
เขาลงไปซ่อนปลาอยู่ในห้วยอย่างเงี้ย
อืม
เขาโทรมาแจ้งบอกว่าให้ระวังนะน้ำมันลงมาเยอะ ให้คนที่ไปซ่อนปลาอยู่ในห้วยอย่างเงี้ย
อืมขึ้นมาไม่ทัน
หัวล่อเลยไม่ได้ขึ้นมาหัวล่อเลยมันมีที่ไหนที่นั่นแดดเปรี้ยงๆได้ยินเสียงครึ่งครึ่งครึ่งมาแป๊บเดียวหายตับเลย
อ๋อ อ๋อหัวเราะเลย เออ โอ้
เพราะว่าเขาแจ้งเตือนมาจากต้นน้ำไง
อ่าครับ
ระยะทางมันห่างกันเราไม่รู้เพราะว่าเราอยู่ที่ฝนมันไม่ตก
อ่าใช่ครับ
มันอันตราย
อืมอืมเข้าใจก็เออได้รับรู้เป็นความรู้ไว้นะครับทุกท่าน
ใช่จริง
ท่านใดที่มาก็จะได้ระมัดระวัง
เพราะว่าบางคนเขาไม่รู้หรอกว่า
นะครับ
มันตกอยู่ตรงไหนมั่งอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าว่าของเรานี่มันไม่ใช่ต้นน้ำไง
ครับ
ของเรามันท้ายน้ำ
อ่า โอ้
คนเขาอยู่ ด่านซ้ายก็โทรมาแจ้งเตือนบอกให้ญาติพี่บอกพี่บอกน้องให้ขึ้นจากลำห้วยกันนะว่าน้ำมาเยอะไอ้ที่ว่าซ่อนปลาอยู่ในห้วยนะหัวลอกกันเลยฝนมันมีที่ไหนมันไม่มีฝนอย่างเงี้ย
อืม
แป๊บเดียวหายตับเลย
<laughs> ครับก็จะได้ระวัง อ่า
หลายรอบเราอยู่นี่ถ้าเรารู้สึกว่ามันขึ้นไปแล้วก็ถอยขึ้นไปข้างบนก็ได้
อ้าว
เหมือนน้ำท่วมลำพูน
ครับ มีคนมาถวายไข่ซะแล้ว
น้ำท่วม
วันนี้ คือทุกคน ดูสิ ดำ คือไปดูนะหินหลายๆก้อนเนี่ยเห็นอย่างเห็นก้อนนี้ใช่ไหมนี่โดนน้ำทุกวันเหมือนกันเห็นไหมถ้ามันต่างจากหินสองสามก้อนนั้นลงไปเห็นไหมครับ เออเห็นไหมมันก็แบบ เราก็เลยไม่รู้ว่าในสมัยก่อนเนี่ย เป็นงูแบบว่าแล้วมา เสียชีวิตตรงนี้แล้วก็แบบยังไงมาตายตรงนี้แล้วก็กลายเป็นหินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็สันนิษฐานไปแบบนั้น เออหลายคนก็สันนิษฐานเป็นเรื่องของการถูกสาปอะไรก็ว่าไป นะครับเรื่องของอาถรรพ์นะของความเชื่อนะความเชื่อโบราณโบราณ นะครับสงสัยผมจะยังไม่ถวายไข่นะครับเพราะว่า ยังไม่ถึง10 ล้านวิวครับ <laughs> ถ้า10 ล้านวิวเนี่ยผมมีไข่50แผงนะไม่มีที่วางนะ ครับ
ไหน
เฮ้ยอ๋อพี่ถูกอะไรนะ
78
อ๋อถูก78โอ้ยนะครับผมได้มาจากไหน78เนี่ย
มาจากนี่แหละ
ได้จากที่นี่แหละครับ
มาเองหรือว่าดูใน
มาเอง
มาเองครับผม
อ๋อมาเองเลย
มาตั้งแต่วันแรกที่ยัง
มา
น้ำเยอะๆอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าบนไข่ไว้99ฟอง
บุกเบิกทางมา
บนไข่
ก็เลยมา
ก็เลย นำมาถวายท่านนะครับ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับผม
ถูกกี่บาทครับเนี่ย
ก็ไม่เยอะหรอกครับก็พอได้อยู่
พอได้อยู่โอเคสงวนไว้แล้วกันว่าแต่ว่าได้
ครับผม
นี่นะครับผมนี่มีคนถูกเลยนะ แต่ที่จริงอยู่ในช่องผมก็มีคนถูกเยอะ มีคนถูกเยอะอยู่ นะครับ นี่เลยอันนี้เป็นไข่ต้มเนาะ
ครับผมไข่ต้มครับ
ไหว้เสร็จก็ไปแจกชาวบ้านเลยพี่
เขาต่อเลย
ใช่ครับ
ไหว้เสร็จแล้วไปแจกชาวบ้านของผมนี่บนไข่ดิบไว้ แต่ว่า ถ้าได้แก้บนคงไม่ลงมาหรอกครับคงแจกอยู่ที่โน่นแหละไหว้อยู่บนสะพานเลยเพราะว่ามันเยอะนะครับ
ขอแกตรงนี้ไง
นี่ครับ
ก็เลยมาตรงนี้
โอ้โห นี่ครับ ใครที่แบบ มีความหวังเดินทางมาขอเหมือนกับพี่เขานะครับ เผื่อว่าเราจังหวะมีโชคพอดีไง
โอ้ถูกหวยเหรอ
ดวงบุญสัมพันธ์เราก็ได้
จ้าถูกไหมจ้า
ตรงนี้ใช่ไหม
แต่ผมไม่ได้ขอเรื่อง
ตรงนี้แหละ
โอ้ยแล้วมี
นี้นะฮะผมขอเรื่อง
มาจุดไหม
ยอดวิว
ไม่มี
<laughs> นะครับการงาน
โอ้มาแค่เฉยๆวันนี้
มาเอานี้มาแก้
มาแก้เหรอ
นี่
โอ้โชคดีจังเนอะ
ครับผมโชคดีมากเลย
โอ้ถ้ามาก่อนยังเสร็จจะถูกนะเนี่ย
โชคดี นี่แหละงวดหน้ายังมี
แต่ ยังมีแต่เมื่อวานนี้ก็ได้78
มาตั้งแต่วันแรกๆสงสัยมาจากดูคลิปน้องไอ้กุ๊ดไนท์ใช่ไหมดูเสร็จมาเลย
ใช่ครับ
เออไหนคุณไนนี่เหรอ
เพราะน้องเขาเป็นต้นฉบับอยู่แล้วเอาพี่อยู่ใกล้ๆพอดี นี่เห็นไหมครับ
นึกว่าคุณไนเห็นอยู่
นี่ครับผมนี่
นึกว่าคุณไน
ฝากถึงน้องกุ๊ดไนท์ด้วยนะครับ พี่อยากเจอน้องมากเลย <laughs> อยากจะสัมภาษณ์แล้วก็อยากจะถ่ายคลิปด้วยนะถ้าน้องเห็นคลิปนี้ก็เดินทางมาหน่อยแล้วกันนะรออยู่ที่นี่ นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาไหว้ มา
น้ำจะลงมา
นะครับ <coughs>
แล้วเล่นได้ไหมน้ำเนี่ย
ก็จะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องเขามีบุญเพราะน้องเขาเป็นคนแบบ มาเจอแล้วก็เป็นคนมาถ่ายคลิปน้องเขาอาจจะไม่ได้เจอเป็นคนแรกแต่คนที่เขาคนอื่นเขาเจอเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจไม่ได้สังเกตอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่น้องเขาถ่ายคลิปแล้วปรากฏว่ายอดวิวตอนนี้เห็นว่าทะลุไป11ล้านวิวแล้ว นะครับ ซึ่งรวมกันหลายๆคลิปก็น่าจะ 30-40 ล้านวิวได้คนเห็นทั่วโลก นะครับ แล้วแบบ คือแบบถ้าใครไม่มาเห็นก็ไม่เข้าใจหรอก หลายคนก็อุ้ยแค่หินแค่หินต้องมาดูครับ ว่าแค่หินหรือไม่ใช่แค่หินมาดูกับตาเราจะเห็นเอง นะครับผม ต่อให้เป็นหินนะครับแล้วแปรสภาพมาลักษณะคล้ายงู นะคนที่เขาศรัทธาเขาก็มาขอพรเหมือนเดิมยังไงก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าป่าเจ้าเขามี ที่เรามองไม่เห็นนะครับอยู่แล้ว อันนี้พูดกันไปตามตรง นะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็ ตั้งแต่ผมมาผมก็มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับผมกับการทำช่องของผมนะครับ นะครับคือยอดวิว ต้องยอมรับเยอะกว่าที่ไปทำมาหลายๆที่นะที่ผมไปมา นะครับ แบบ ศรัทธามาก นะครับ แม้ผมจะไม่ได้10 ล้าน นะครับในคลิปเดียวแต่รวมกันหลายคลิปของผม ครบ3 วันก็น่าจะเกิน10 ล้านอยู่นะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับโอเคผมก็จะอยู่ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วตอนกลับเดี๋ยวผมจะเอาขยะออกไปด้วย นะครับ เดี๋ยวก็ทิ้งถุงไว้ถุงหนึ่งถุงเปล่า วันหลังก็ค่อยมาเก็บเอา นะครับก็จะเก็บเฉพาะคนที่ไหว้แบบข้ามวันแล้วอะไรเงี้ยก็เก็บ โอเคตั้งไว้ก่อน นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะยาวมากแล้วเอาไว้เจอกันคลิปถัดไปคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ท่านใดต้องการดูไลฟ์สดนะครับให้มาที่ช่อง YouTube Johnny Family หรือ Facebook Johnny Family แต่ว่าชื่อต้นFacebook เนี่ยมันจะชื่อ ข่าวคักข่าวแน่แล้วก็วงเล็บ Johnny Family แต่ถ้าพิมพ์ Johnny Family เข้าไปเลยก็เห็นอยู่นะครับผม โอเค หลบทางพี่เขาหน่อย นะครับ ก็อันนี้สำหรับที่เป็นไลฟ์สดนะครับผมหลักๆแต่ว่า TikTok ผมจะอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์ นะครับ ก็จะลงแบบเป็นคลิปสั้น ถ้าใครอยากจะติดตามทุกคลิปเลยนะ จะอยู่ใน YouTube เป็นหลักนะครับ Facebook ก็ยังลงไม่หมดนะ Facebook มันมีข้อจำกัดในเรื่องของ ความยาวของคลิปนะครับ ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปแบบเกิน15 นาทีดูไม่ได้ต้องไปดูที่ YouTube เพราะบางคลิปเยอะ30-40 นาทีอะไรอย่างเงี้ย นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ